สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ 3 เดือนขออภัยครับวันที่ 2 เดือนพฤศจิกายนนะครับทุกท่านนะแนวรับเริ่มต้นจากฝั่งของขา buy ก่อนขา buy ในระยะยาวที่ run กำไรมาถามว่าถือต่อได้ไหมคำตอบคือถือได้อย่างแน่นอน เพราะว่าวันนี้ถ้าทองคำไม่ได้ย่อลงมาที่โซนน้ำเงินมันก็แปลว่าแรง sell เนี่ยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับเมื่อแรง sell ยังไม่ค่อยมีก็แปลว่านักลงทุนจะสามารถลุ้น buy ต่อได้เรื่อยๆเป้าในการขึ้นจะอยู่ที่ 1,997 2,010 2,023.73 ครับผมคำถามต่อมาก็คือเอ๊ะแล้วอย่างทองคำเนี่ยคุณครับผมจะถือหน้า buy ได้อีกไกลไหมมันมีหลักในการดูไหมว่ามันจะขึ้นไปที่ด้านบนจริงๆหลักในการดูว่าทองคำจะมีโอกาสในการขึ้นต่อไหมวันนี้จะต้องดู2อย่างประกอบครับอย่างแรกก็คือดัชนีในตลาดหุ้นสหรัฐซึ่งก็คือตัว NASDAQ US 100 ของเราซึ่งตอนนี้พี่ๆนักลงทุนก็จะเห็นว่าในช่วงเช้ามันยังคงขึ้นเขียวอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะย่อตัวเพราะฉะนั้นตัวทองคำจะมีแรงสนับสนุนในตัวอยู่แล้วเป็นการบอกกับเราว่าคนยังเล่นข่าวในคืนที่ผ่านมาอยู่นะส่วนราคาทองคำถ้าดูกันในตัวภาพจริงๆนะครับจะมีแนวต้านตอนนี้ที่ชนอยู่เลยเนี่ยอยู่ที่ 1,986.83 ครับซึ่งคือจุดวัดกำลังกราฟของเราจุดวัดกำลังกราฟตรงนี้นี่คือมันสำคัญยังไงคุณครับมันสำคัญตรงที่ว่ามันคือตัวบอกกับนักลงทุนนะว่าถ้าเกิดว่าทองคำสามารถขยับปรับตัวขึ้นแล้วยืน 1986.77 ตรงนี้ได้จริงๆทองคำจะพร้อมไปต่อนะครับที่ประมาณ 1,997 แล้วก็ 2010.53 ซึ่งก็เป็นบริเวณไฮใหม่ทันทีเลยแต่ต้องรอวัดกันตรงนี้ตอนนี้ทดสอบแล้ว1รอบแล้วคุณว่ามันจะผ่านไหมผ่านครับผ่านเพราะว่าการขึ้นของราคาทองคำเนี่ยมันมีตัวของ volume ที่มีการไล่เรียงกันขึ้นมานะครับเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่ายังมีคนเนี่ยเข้าสะสมสถานะ buy อยู่นะครับเพียงแต่ว่ากำลังอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากมายดังนั้นถ้าเกิดว่าพี่ๆขา buy อยากจะรู้ว่าทองคำจะผ่านแล้วจริงๆนะ ผมแนะนำว่าประมาณสักช่วง9โมงถึง10โมง10โมงถึง11โมงประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนี้ก็น่าจะทราบผลแล้วถ้ายืนได้ขึ้นต่อเลยแต่ถ้ายืนไม่ได้ทองจะมีโอกาสในการย่อตัวกลับลงมาได้อีกก็ขอให้ขา buy เฝ้าระวังแต่การย่อตัวเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะกลับไปเป็นหน้า sell นะครับเพราะเราได้คุยกันแล้วว่าต่อให้อยู่ดีๆเจออะไรสักอย่างหนึ่งโดนทุบเทกระจาดลงมา 1,950 ทองก็ยังกลับหน้า sell ไม่ได้ครับข่าวของเฟดเนี่ยในคืนที่ผ่านมาจะเป็นตัวประคับประคองหนุนทองคำให้ยังอยู่ในเทรนด์หน้า buy ต่อไปแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มีความรุนแรงเท่าเรื่องสงครามแท่งเทียนการเคลื่อนไหวตามเรื่องสงครามจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับคือพุ่งแล้วยาวๆเลยครับเป็นพันจุดถ้ามีสงครามแบบนี้สามารถไปได้เลยแต่ถ้าไม่มีสงครามลักษณะการขึ้นจะเป็นการขึ้นซึมช้าๆเหมือนคนแก่กำลังเดินนะทุกท่านคนแก่คนนี้รู้ว่าเราจะต้องเดินทางไปทางไหนแต่มันก็ถือว่าช้า โอเคไหมครับทุกท่าน อันนี้คือฝั่งของขา buy นะ ทีนี้บางคนบอกว่าคุณครับผมติด buy อยู่ที่บริเวณด้านบนนะฮะ2,900เลยทำยังไงดี ไม่ต้องทำอะไรครับ ถ้าเราไปติด buy อยู่ที่ประมาณ 2,900 สิ่งที่นักจุดต้องทำก็คือ money management ให้ดี แล้วก็ภาวนาว่าทองจะต้องไม่ย่อจนหลุดโซนน้ำเงินตรงนี้นะ เพราะถ้าไม่หลุดเนี่ยกลไกหลักของโครงสร้างขา buy ขนาดใหญ่เขาจะค่อยๆ บีบตัวทองคำให้มันย้อนกลับขึ้นไปด้านบนเองครับ อันนี้เป็น ในส่วนของตัวมุมมองฝั่งขา buy นะพี่นะ ถ้าเกิดว่าขา buy ใครเข้าใจตรงกันนะครับนักลงทุนครับรบกวนขอเลข 1 คนละ 1 ตัวครับผม ต่อมามาดูขา sell กันบ้างนะครับ ขา sell เอาจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเมื่อคืนนี้ไป sell นะครับ อย่างเช่น ในไลฟ์สดเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่นักลงทุนเทรดกันกับผมกับอาจารย์ตอยก็จะมีทั้งไม้ buy ไม้ sell เลย บางคนก็ยังติด sell อยู่ เราจะมีหลักในการดูแบบนี้ครับ ตอนนี้คนติด sell อยู่ที่ด้านล่างเนี่ยจะเริ่มมีความรู้สึกกังวลใจแล้วเพราะว่าราคาเนี่ยมันย้อนกลับมา 1986 ถ้าถามว่ากำลังฝั่งไหนมันได้เปรียบตอนนี้เป็นกำลังฝั่งขา buy สำหรับในช่วงเช้านะ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าราคาทองคำกำลังจะชนกับจุดวัดกำลังกราฟแล้ว ซึ่งก็อยู่ที่ 1986.77 เลย ซึ่งผมให้น้ำหนัก ที่บริเวณจุดนี้เอาไว้ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงต่อจากนี้ถ้าทองยังผ่านไม่ได้ ทองเนี่ยจะมีโอกาสลุ้นในการย่อตัว มันจะมาประจวบเหมาะกับการที่ตัว US 100 หรือว่า NASDAQ ของเราขึ้นเข้าสู่โซนแนวต้านพอดีเลยครับนักลงทุน แล้วก็ไม่ใช่แค่ US 100 นะครับ US 500 US 30 ก็กำลังจะเข้าสู่โซนแนวต้านด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่ดัชนีเข้าสู่โซนแนวต้าน แรง sell เนี่ยมันจะมีโอกาสในการโดนเทลงมาค่อนข้างเยอะ ประกอบกับดอลลาร์กำลังจะเข้าสู่แนวรับด้วย แล้วก็ยิว10ปีก็ใกล้จะเข้าสู่แนวรับด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้น ถ้านักลงทุนคนไหนอยากจะ buy นะ ผมแนะนำว่ารอย่อก่อนดีกว่า รอย่อลงมาถ้าใจร้อนหน่อยก็ให้มันใกล้เคียงกับ 1,980 ต้นๆ หรือว่า 1,978 แล้วค่อยเติมของไม้ buy แบบนี้ได้ ส่วนคนที่เทรดไม้ sell มานะครับ แล้วติดลบอยู่ที่ประมาณ 1,978 1,970 เดี๋ยวรอดูตรงนี้ก่อน ไม่เกิน 2 ชั่วโมง ไม่ต้องไปรอบ่ายครับ เดี๋ยวจะรู้เรื่องเลย เพราะว่าดัชนีตัวหลักของเราเนี่ยเข้าสู่โซนแนวต้านทั้งหมดแล้วเห็นไหมครับนี่ทองเริ่มเกิดแท่งเทียนสีแดงๆแล้วนะ ถ้านักลงทุนจะถามว่าพี่ติด sell ค่ะทองจะย่อตอนไหนคะ มันต้องย่อตรงนี้ ถ้ามันไปยืนเหนือ 1986 เมื่อไหร่มีปัญหาแน่ๆครับ ตรงนี้คือจุดวัดกำลังกราฟ และก็เป็นจุดที่ดัชนีเนี่ยชนกับแนวต้านแล้วด้วย เพราะฉะนั้นคนที่กำลังร้อนใจเพราะว่าติดหน้า sell เดี๋ยวนักลงทุนจะรู้ผลแล้วครับ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี้เฝ้ากราฟกันเอาไว้ก่อนได้เลย และถ้าเกิดมีการย่อตัวตรงนี้จริงๆ ซึ่งเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ มันคือการย่อเพื่อที่จะขึ้นต่อนะ ไม่ใช่ย่อแล้วลงแล้วลงรับกลับไปเป็นหน้า sell เลย ถ้าคนติด sell ระยะตรงนี้ใกล้ๆ ยังมีโอกาสลุ้นเคลียร์ได้ไม่น่ากลัว ชัดเจนไหมครับทุกท่าน โอเคนะพี่นะ ถ้าเกิดว่าขา sell เข้าใจตรงกันนะครับ ขอเลข 2 คนละ 1 ตัวครับ คุณครับพี่ติด sell อยู่ 930 ถ้า ระดับนั้นเนี่ยเราอาจจะยังคุยกันไม่ได้ครับพี่เพราะว่ามันลึกเกินไปครับนักทุน แต่เอาคนที่แบบว่าเพิ่ง sell เมื่อคืนนี้ก่อน ถ้าจะให้ผมบอกว่าหน้าไหนเป็นต่อก็ยังคงต้องบอกว่าหน้า buy เป็นต่อ แต่ถ้าจะให้บอกว่าหน้า sell เนี่ยหมดโอกาสแล้วนะครับ คนที่ sell เมื่อคืนนี้พูดแบบนั้นไม่ได้ครับ เพราะว่าตัว NASDAQ ขยับปรับตัวด้วยอัตราการเร่งมหาศาล อีกอย่างหนึ่งถ้าวัดระยะโดยแนวฟิโบนะครับการขึ้นชุด 1 จบแล้ว มาเป็นการขึ้นชุด 2 ตรงนี้มันจะจบวัฏจักรของเขาพอดี ผมก็กังวลใจว่า NASDAQ มันจะย่อจากตรงนี้ ถ้า NASDAQ จะย่อจากตรงนี้ทองคำเนี่ยมันจะย่อจากบริเวณตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น รอลุ้นนะพี่นะ ถ้าขา sell จะรอดต้องรอดจากตรงนี้ ย่อตรงนี้และไหลกลับลงไปประมาณ 80 ต้นๆ แล้วนักทุนก็ลุ้นในการปิดเคลียร์ออเดอร์ฝั่งขา sell ไป ดังนั้นก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่ค่อยน่ากังวลใจเท่าไหร่ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้overtrade ที่นี้บางคนถามต่อครับประโยคสุดท้ายคุณครับ แล้วถ้าทองมันไม่ลงตรงนี้แหละมันจะทำยังไงฮะ แล้วถ้าผมไม่อยากจะ cut ด้วยเนี่ยมันมีจุดที่ผมได้สู้ไหม ถ้าไม่มีข่าวสงครามนั้นเน้นย้ำก่อนนะครับ ไม่ได้มีข่าวสงครามตัวใหม่ สงครามจบแล้วเหรอครับ ไม่จบครับ ตอนนี้สงครามยังไม่จบ ยังดำเนินการต่อไปครับ หลายประเทศแสดงออกทางสัญลักษณ์นะครับ ดึงท่านทูตกลับจากประเทศอิสราเอล แล้วก็ทางฝั่งของอิสราเอลก็มีการโจมตีหลาย ๆ พื้นที่เหมือนเดิมเลย แต่ถ้าไม่ได้มีประเด็นตัวใหม่ทองเวลาขึ้นซึมๆ มารอออกไม้แก้ที่บริเวณโซนด้านบนตรงนี้ครับ จะมีโอกาสลุ้นในการย่อได้อีกชุดหนึ่งครับนักทุนประมาณนี้ครับสำหรับขา sell นะครับทุกท่านนะ ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจตรงกันอ้าวให้พูดไปแล้วนี่พูด
ครูเปา Trading Challenge Season 1นะครับนักทุนแข่งเทรดชิงเงินแสนกับกระผมครูเปานะครับทุกท่านครับใครที่สนใจนะฮะระยะเวลาการเทรดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 20 ธันวาคมสามารถสมัครได้เรื่อยๆเลยนะครับนักทุนครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะนับคะแนนรวมแบบเป็นกำไรเฉลี่ยต่อเงินทุนในพอร์ตของนักลงทุนนะนั่นหมายความว่าคนที่มีเงินทุนน้อยก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับผมไม่จำเป็นเลยว่าคนที่มีเงินทุนเยอะจะต้องชนะเสมอไป ถ้านักลงทุนสนใจกดหยุดวิดีโอไว้ก่อน สแกน QR Code เพื่อเข้าลิงก์ในไลน์กลุ่มเลยนะครับนักลงทุนครับเพื่อขอรับในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมนะครับ โอกาสเป็นของนักลงทุนนะ เงินรางวัลเนี่ยผมเตรียมไว้ให้กับนักลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอะไรมาก ระยะเวลาการเทรดยาวนานถึง 3 เดือนเลยครับรางวัลที่ 1 50,000 บาทรางวัลที่ 2 20,000 บาทรางวัลที่ 3 10,000 บาท และรางวัลที่ 4 ถึงรางวัลที่ 8 คนละ 5,000 บาทนะครับพร้อมโอนมากๆเลย มาร่วมสนุกกันนะ ขอบคุณครับ
ครับนักทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับให้นักทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับกับห้องซิกคูหมีเทรดสดชนข่าวครับ Line ID อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ JJ Goldsignal
ห้องซิกครูตอยเทรดแบบ breakout trading นะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน JJ Gold Signal 3 ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักทุนเทรดแบบระยะยาวๆ ลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค SMC Fibo บวกกับ Harmonic นะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงมาก ๆ เลย ถ้านักทุนสนใจ แอดไลน์ ID ได้นะครับ JJ Gold Signal 4 ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับครูเปา Newsroom ครับทุกท่าน ผมมีบริการ Copy Trade นะครับ คือจริง ๆ แล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ Copy Trade ทั้งหมดครับ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ID ไปได้เลยนะครับ ส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับ แล้วผมก็เทรดทุกคู่เลย ทอง สกุลเงินหลักสกุลเงินรอง ดัชนีน้ำมัน ยังไงฝากนักทุนไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ